เริ่มจาก BMW 7 Series 2026 รถคันนี้ถูกพัฒนามาเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ไปอีกขั้น ดีไซน์ภายนอกดุดันและทันสมัยมากขึ้นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบดีไซน์เฉพาะตัวและเส้นสายที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมทันสมัย ภายในห้องโดยสารเน้นความหรูหราแบบผู้บริหาร เบาะนั่งคุณภาพสูงระบบความบันเทิงหลังรถแบบเต็มจอ และเทคโนโลยีผู้ช่วยขับขี่อัจฉริยะรุ่นล่าสุด นอกจากนั้นเครื่องยนต์ให้แรงบิดดีเยี่ยม และขับขี่นุ่มนวลตามแบบฉบับรถหรูเยอรมัน ระบบการสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติช่วยให้รถนิ่งเงียบและมั่นคงแม้ใช้ความเร็วสูง BMW 7 Series ยังคงรักษามาตรฐานความเป็นซีดานระดับผู้นำของโลกได้อย่างยอดเยี่ยม ต่อมาคือ Audi A8L 2026 ซึ่งเป็นคู่แข่งตัวสำคัญในตลาดซีดานหรูระดับเรือธง จุดเด่นของรุ่นนี้คือความเรียบหรู คลีนและเน้นเส้นสายแบบทันสมัยมากกว่าความดุดัน ดีไซน์ภายนอกออกแบบให้ดูสงบแต่ทรงพลัง ห้องโดยสารภายในเน้นความเงียบเป็นพิเศษ ใช้วัสดุระดับไฮเอนด์ทั้งคันแผงคอนโซลถูกปรับใหม่ให้ล้ำอนาคตด้วยจอทัชสกรีนหลายจอ ฟีเจอร์ผู้ช่วยขับขี่จัดเต็มระบบควอโทรให้ความมั่นคงสูงเมื่อขับบนทางโค้งหรือถนนเปียก สำหรับผู้ที่ต้องการความเงียบและความสบายขั้นสูง Audi A8 ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดในปี 2026 Lexus LS 500 2026 มาพร้อมเอกลักษณ์ความหรูหราแบบญี่ปุ่นอย่างแท้จริง เน้นความนุ่มนวลความประณีตและความทนทานดีไซน์ภายนอกหรูหราและโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบสไปนอดิลอที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lexus ไฟหน้าเฉียบคมและตัวถังที่ออกแบบให้ลู่ลมอย่างสวยงาม ภายในห้องโดยสารเน้นงานฝีมือแบบทาคุมิพร้อมวัสดุคุณภาพสูงทุกจุดระบบกันสะเทือนแบบถุงลมให้ความนุ่มเป็นพิเศษจนเหมือนลอยอยู่บนถนน นอกจากนี้เครื่องยนต์ V6 Turbo ยังให้กำลังที่เพียงพอและขับได้อย่างราบรื่น สำหรับคนที่มองหาความเงียบความทนทานและความสวยงามแบบพรีเมียมที่ใช้งานระยะยาว LS 500 ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่มซีดานหรู Porsche Panamera 2026 เป็นตัวแทนของซีดานหรูที่มาพร้อมสมรรถนะระดับรถสปอร์ต ดีไซน์ภายนอกยังคงลักษณะเฉพาะของ Porsche ที่ผสมผสานความสปอร์ตและความหรูหราเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เส้นสายเรียบแต่เฉียบคมไฟหน้าทรงเรียวและกันชนแบบสปอร์ต ภายในห้องโดยสารออกแบบสไตล์นักขับยุคใหม่พร้อมจอขนาดใหญ่และวัสดุระดับพรีเมียม เบาะนั่งกระชับและรองรับผู้ขับแบบสปอร์ต เครื่องยนต์ให้พลังแรงตอบสนองรวดเร็ว ระบบเกียร์และระบบขับเคลื่อนได้รับการปรับเพื่อให้ควบคุมรถได้แม่นยำที่สุด สำหรับผู้ที่ต้องการรถหรูที่มีความเร้าใจ Panamera เป็นทางเลือกที่ให้ทั้งความเร็ว ความสนุกและความหรูหราในคันเดียว สุดท้าย Genesis G90 2026 คือการประกาศศักยภาพของแบรนด์เกาหลีในตลาดซูเปอร์ luxury อย่างแท้จริง ดีไซน์ภายนอกสง่างามและทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าและกระจังหน้าถูกออกแบบให้มีเอกลักษณ์เฉพาะ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางใช้วัสดุระดับพรีเมียมเทียบชั้นยุโรปอย่างแน่นอน ระบบเสียงชั้นยอดฟีเจอร์ผู้โดยสารหลังครบครันระบบกันสะเทือนแบบอิเล็กทรอนิกส์ให้การขับขี่ที่นุ่มและนิ่งระดับสูง เครื่องยนต์ให้แรงบิดดีและตอบสนองได้ราบรื่น G90 เป็นตัวเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่า ความหรูและเทคโนโลยีที่จัดเต็มในราคาที่ไม่สูงเท่ารุ่นยุโรป รถซีดานทั้ง 5 รุ่นต่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว BMW มาพร้อมความดุดันหรูหรา Audi เน้นความเงียบสงบและเทคโนโลยี Lexus ให้ความนิ่มและความคงทน Porsche ให้ความสปอร์ตผสมความพรีเมียมและ Genesis นำเสนอความคุ้มค่าที่เต็มไปด้วยฟีเจอร์ แต่ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบสไตล์ไหน ทั้ง 5